คบคนเช่นใดก็เป็นเช่นนั้น อยากเป็นคนชนิดใดจงขวนขวายคบคนชนิดนั้น คบลิงจะกลายเป็นลิง คบคนจะกลายเป็นคน คบเทวดาจะกลายเป็นเทวดา คบคนชั่วจะกลายเป็นคนชั่ว คบคนดีจะกลายเป็นคนดี คบพระอริยบุคคลจะกลายเป็นพระอริยบุคคล จงหลีกหนีมิตรเลวเพื่อนเลวเหมือนเลี่ยงสัตว์ร้าย จงเข้าหามิตรดีเพื่อนดีเหมือนแสวงหาอัญมณี คนชั่วถ้าเข้าใกล้จะพาเราไปทางต่ำ คนดีถ้าเข้าใกล้จะพาเราไปทางเจริญ จงเชื่อมั่นในกัลยาณมิตร จงแสวงหาท่านผู้เป็นสัมมาทิฏฐิ มีศีลมีธรรม เมื่อพบแล้วจงเคารพนับถือไม่ดื้อต่อท่าน เมื่อรับโอวาทจากท่านแล้ว จงขวนขวายปฏิบัติตามด้วยเคารพ การเคารพนับถือผู้ใดก็คือเรากำลังดำเนินตามผู้นั้น จงแสวงหากัลยาณมิตรแล้วปฏิบัติต่อท่านผู้นั้นด้วยความเคารพ